มามามาพยัญชนะไทยนะลูก44ตัวนี่อะไรครับ<น>กไกายกาโอเคนี่อะไรครับเอไอขอไข่นี่อะไรครับขวดปวดโอเคนี่อะไรครับไอคออะไรควายโ<น> okay. อเ<น>คคอโกนโอเคคอระจังโ<น> okay. อเคงอ โอเคจอจโอเคชอโอเคชอจางโอเคลูกซอสู้โอเคชอเชอโอเคยอหญิงโอเคดอชะดาโอเคตอปะ โอเคถอถออะไรลูกถออะไรครับถานถานโอเคถอมันโอโอเคทอผู้ใครคนแก่นี่อะไรทอผู้เท่าอะไรต้นไม้ลูกอ่ะเอามาทอผู้เท่าเท่าโอเคโน่นีโอเคโดโดอะไรลูกโด เด็กโอเคตอตาท้อถุงถุงทอทักตองหันโอเคทอทออะไรทอทงทงโอเคนอหนูหนูโอเคบอใบใบไม้โอเคปอปลาปลาโอเคผอ อึ่งโอเคฟอฟฟันฟอปันฟอฟันพอสำสำเป่าอ่ะมโมโอเคยอยักยักโอเครอโอเคเรือโอเครอโอเคลิงโอเคว วออะไรลูกนี่ดาวลูกวดาววแหว,วนแหวนก่อนพุดแหวนแหวนโอเคไม่เป็นไรสอสาลาสอฤศีโอเคสอเสือหอหีบหีบโอเคเราจะจบแล้วลูกจะจบแล้วมันยาวนิดนึงนะรอ <รา S 1> จุจโอเคอ อ่าโอเคฮอนนะโอ้ว่าท i ่นี h อะเอาเาโอเคจบเย่เก่งมากอ่ะแม่เก่งมากมันยาวนิดนึงลูกเลยเริ่มแบบอ่ะอ่ะได้เท่านี้ก็เก่งลูกอ่ะเอาตัวเลขตัวเลขตัวเลขอ่ะอ่ะเอาตัวตัวเลขตัวเลข the numbers อันนี้อะไรลูกออ่ะอันนี้ตัวนี้ดีกว่า What is what is this number one okay two okay two let what it is three okay what it is what is this number four พูดดังๆได้ลูก what is this number ดังๆ5 5โอเคจะจบละ what is this number 6โอเค what is this number seven what is this number eight okay what it is this number nine nine what it is this? ten เก่งมากเออหนูก็จําพอจําได้เลย